รมควัน กล่องเลี้ยงผึ้งนะครับ หลังจากทาไขผึ้งมาแล้วก็รมควันนะครับ เพื่อให้ไขผึ้งซึมเข้ากับเนื้อไม้นะครับ นะก็มีอุปกรณ์ก็มี กาบมะพร้าวนะครับ ไม่รู้ผึ้งจะได้กลิ่นควันหรือว่าได้กลิ่นไขผึ้งนะครับ ต้องลองดูนะครับ เป็นขั้นตอนก่อนที่จะไปวางนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ โอ้ ยกลงเมื่อกี้นี่ควันตลบอวนเลยทีเดียว ไขผึ้งที่เราทาเห็นไหมครับเวลาไขผึ้งที่ทาเห็นไหมมันละลายครับ มันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับนะ มันก็จะทำให้ผึ้งเนี่ยได้กลิ่นนะครับ เวลามาสำรวจรัง นะครับ มันก็จะคิดว่าเป็นรังที่ผึ้งโพรงเคยมาทำรังนะครับ นะก็ทำให้กลิ่นนี่ติดอยู่ในกล่องนะครับ ทุกคน นะครับ นี่เรา ใช้ไขผึ้งนะครับ ถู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 นะครับ ถูบริเวณข้างรังนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ยกเว้นพื้นนะพื้นเราก็ไม่ถู นะครับ เวลาเรา อบควันเนี่ย มันจะทำให้ผึ้งที่ไขผึ้งที่เราทาละลายนะครับ แล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ เหมือนฝานะครับ เห็นไหมฝาเวลามันละลายมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันๆแบบเนี้ย เหมือนเราทาน้ำมันนะครับ แต่จริงๆแล้วคือไขผึ้งมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ จะทำให้ผึ้งเข้าดีนะครับ